สบายดี สวัสดีครับ เมื่อวานนี้นะครับผมได้ไปทำการบายศรีสู่ขวัญนะฮะ เป็นงานปีใหม่ คือแต่ละคนแต่ละพิธีการเนี่ยจะแตกต่างกันไป ทำบุญบ้านทำบุญเมือง เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มาครอบครัวใหญ่ที่เข้ามาบายศรีสู่ขวัญ แต่วันนี้ผมได้มีโอกาสพิเศษได้เข้ามาในงานบุญงานเฮือนงานทานงานตั้งกองอัฐะ
เอา เป็นประเพณี เอาบุญกลับคืน
บุญกลับคืน
ประเพณี
เอาแต่นี้ เอาแต่นี้พี่น้อง
เอาแต่นี้
เอา
ก็จะให้ทานด้วย ซึ่งเปรียบเสมือนการทำบุญให้กับผู้ล่วงลับไปแล้ว เจ้าที่เจ้าทาง ผู้ที่ระลึกถึงบุญคุณที่มีตั้งแต่อดีตนะฮะจนถึงปัจจุบันนะพิธีแบบนี้นะฮะซึ่งผมก็ไม่ค่อยเคยเห็นเลยนะฮะนั่นคือเขาระลึกถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยเขามักจะจัดกันก็คือตอนช่วงที่ร้อยวันครบปีครบสองปีหรือครบสามปี แต่การตั้งกองบุญกองเฮือนเนี่ยเขาจะจัดกันก็คือหลังปีใหม่ นั่นหมายความว่าตอนปีใหม่เราอาจจะไปสังสรรค์กันนึกถึงบิดามารดานะฮะนึกถึงผู้มีอุปการะคุณแต่การตั้งกองบุญกองทานเนี่ยเขาระลึกถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้วครับเปรียบเสมือนกับว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายนะฮะที่ล่วงลับไปแล้วเขาจะระลึกถึงหลังปีใหม่นี้เขาจะตั้งกองบุญกันเพื่อทำพิธีนะฮะเพื่อให้ญาติสนิทมิตรสหายกลับมาระลึกถึงแล้วก็มีเชิญพระท่านนะฮะเข้ามาทำพิธีกัน จื้อได้บอคนนี้จำได้ไหมชื่อ
ออโต้
อ๋อคนที่พูดว่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่อง THAILAOtogether แนเดอร์
สุดยอด วันนี้มาบุญบ้านน้องกี้นะบุญตั้งกองนะจำกันได้บอน้องกี้น้องนกน้องนีเด้อสามสาวเจอกันบ่อยๆวันนี้มาวันนี้โชคดีมากเลยนะที่ได้มา
สามสาวลำวง
บุญตั้งกองนะวันนี้เป็นวันที่สอง
ตั้งกอง
อ่ามาทำอะไรกัน
มาใส่บาตรมื้อนี้นะมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย
มื้อสุดท้ายโอ้ที่นี่นะพิธีที่นี่นะแทบจะหลายวันเลยสองสามวันเลย
เตรียมต้องเก็บเป็นทิศเพื่อ
โดย
เตรียมเป็นทิศสองทิศเพื่อ
การตั้งกองบุญเนี่ยผมทราบมาว่าจัดถึงสองวันด้วยกันซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ทุกคนจะเข้ามานะครับและร่วมทำบุญกันตั้งกองบุญกันเราก็จะเห็นว่าแต่ละคนถือพานพุ่มเข้ามากันนะฮะ เราจะเห็นว่าซุ้มทั้งหลายแหล่เนี่ยจัดเตรียมเอาไว้เพื่อให้กับหมู่มิตรสหายญาติพี่น้องนะฮะได้กลับมากัน เพื่อที่จะมาทำบุญตั้งกองกัน แล้วก็ร่วมพูดคุยกันไม่ได้เจอกันมา เพราะว่านี่คือวันปีใหม่นั่นเอง เขามักจะจัดหลังวันปีใหม่ครับ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะฮะก็จะเป็นวันใส่บาตรครับ แล้วก็จะมีพิธีกรรมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หลังจากที่เราใส่บาตรกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีการบายศรีสู่ขวัญให้กับเจ้าของเรือน ญาติพี่น้องนะครับที่เป็นเจ้าของเรือนแห่งนี้ ก็เพื่อที่จะให้ สิริมงคลกับชีวิตตลอดทั้งปีและตลอดไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะกลายเป็นม่วนซื่นนะครับพรุ่งนี้ก็จะถือว่าเป็นงานรื่นเริง รื่นเริงก็คือจะมีการทานข้าวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีดนตรี มีฟ้อนรำมีการรื่นเริง ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองแล้วกันนะฮะให้กับผู้ล่วงลับด้วย และก็ทุกคนที่เข้ามาร่วมในงานนี้ด้วยครับ ผมรู้สึกว่าที่สปปลาวพิธีค่อนข้างละเอียดและเยอะแยะมากมายเลยจริงๆ ตั้งแต่ผมเดินทางเข้ามาที่หลวงพระบางหรือนครหลวงเวียงจันทน์เองก็ดี เราจะเห็นงานเมืองงานแขวง งานบ้านเราก็ไป เสร็จเรียบร้อยมาเป็นงานครอบครัว แต่แล้วกลับกลายเป็นว่าวันนี้เนี่ย เขากลับทำให้กับครอบครัวญาติสนิทมิตรสหายที่ล่วงลับไปแล้ว ยังระลึกถึงตลอดเวลาเนี่ยแหละฮะผมเลยมีความรู้สึกว่าครอบครัวใหญ่ที่เกิดขึ้นที่สปปลาวไม่ใช่เพียงแค่คนที่รู้จักเท่านั้นเอง ยังมีมิตรสหายเพื่อนบ้าน แล้วคนที่เป็นฮักแพงกันหมู่เพื่อนกัน ได้เข้ามาร่วมกันแสดงความยินดีระลึกถึง ผมก็อยากจะเข้าไปให้ลึกมากกว่านั้นนะครับเพราะว่างานพิธีอย่างนี้ยังมีอีกเยอะเลย
แต่ว่าการกองอัฐานั้นเพิ่นว่ามีจุดประสงค์และเป้าหมาย เพราะว่ากองอัฐานั้นเป็นหยังเพิ่นจึงว่ามักมักถวายกองอัฐา เฮาได้เครื่องจบๆงามๆก็คือฮอดผู้ท่านมีพระคุณคือผู้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูบาอาจารย์ที่เฮาเคารพนับถือ แต่ก่อน เบื้องหลังผ่านมาเฮาเคยได้ของกินแซ่บๆเฮาเห็น เฮาไปตลาดก็ดีหรือว่าไปต่างถิ่นต่างบ่อนแล้วแต่เฮาสิไปเฮาไปเห็นของ อ่าแปลกๆหรือว่าของที่แซ่บๆโอ้ยอันนี้อีพ่อเลาก็มักน้ออันนี้อาจารย์ใหญ่เฮาก็มักน้อ เฮาเห็นแล้วเฮาซื้อมาฝากมาต้อนป้อนใส่ตีนตีนใส่มือเพิ่นถวายเคนเพิ่น เบื้องหลังในอดีต แต่ปัจจุบันนี้เฮาได้แต่ความคิดฮอด เฮาบ่สามารถยื่นใส่มือเพิ่นได้คือเก่า เฮาคิดฮอดพ่อ เฮาก็บ่สามารถซื้อส้งซื้อเสื้องามๆให้เพิ่นนุ่งได้ เฮาบ่เห็นของกินแซ่บๆเฮาอยากให้พ่อเฮากินก็กินบ่ได้ มาฮอดปัจจุบันนี้เฮาได้แต่ใจถึงใจ เอาใจส่งถึงใจกันในเมื่อยามคิดฮอดได้จึงได้ตั้งกองอัฐาขึ้นมาเพื่อว่าให้เครื่องสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องว่าบุญกุศลที่เฮาทำในมื้อนี้ให้ไปฮอดไปถึงเพิ่น
ที่สปปลาว คนที่ดำเนินพิธีกรรม เราจะเรียกว่าหมอพร หรือบางที่จะเรียกว่าสารวัตร หรือศิลวัตร เป็นผู้ที่ดำเนินพิธีทางฝ่ายฆราวาส เตรียมทุกอย่างไว้ให้กับพระท่าน และท่านก็เล่าให้ฟังว่า กุศโลบายของการตั้งกองกองอัฐะนี้ ก็เปรียบเสมือนกับการที่เราร่วมกันทำบุญ ไม่ใช่เพียงแค่เจ้าภาพฝ่ายเดียว ที่จะทำบุญให้กับผู้ล่วงลับหรือผู้มีพระคุณหรือเจ้าที่เจ้าทาง แต่กลับกลายเป็นว่าให้มีส่วนร่วม ให้ทุกๆคนที่เข้ามามีส่วนร่วมได้มีส่วนร่วมในการทำบุญกัน แบ่งปันกัน มาเจอกัน มาพบหน้ากัน มาพูดคุยกัน และแสดงความห่วงใยซึ่งกันและกัน บ่งบอกถึงว่า ถ้าบ้านไหนมีการตั้งกอง ตั้งบุญอัฐะ แต่ละบ้านก็จะไปช่วยกัน ไปช่วยเหลือกัน ไปร่วมทำบุญกัน มาแสดงความยินดี มาทักทาย ก็เปรียบเสมือนหนึ่งปี เราจะมาเจอกันสักครั้งหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็จะทำการบายศรีสู่ขวัญซึ่งกันและกัน จะทำให้กับเจ้าเรือนเจ้าบ้านให้มีความสุข ร่มเย็น แข็งแรง และขณะเดียวกันก็จะบายศรีกันไปมา เพื่อให้ผู้ที่มาเยี่ยมเยือน ญาติพี่น้องที่มาจากต่างไกล ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง หมู่ที่มีความห่วงใยกัน มาจากที่ไกลๆ ได้มีความเจริญรุ่งเรือง แข็งแรง และผมก็ทราบมาว่า ในการบายศรีสู่ขวัญนั้นนี้ เขาจะมีเหล้าบุญ ไข่ และไก่ต้ม เอามาใส่ไว้ในมือเรา ในการบายศรีสู่ขวัญ เวลาอวยพรให้เราเสร็จแล้ว เขาก็อยากจะให้เรากินข้าว กินไก่ต้ม กินไข่ หรือดื่มเหล้า เป็นประเพณีที่เขามอบความห่วงใยกันไปมา เปรียบเสมือนเขาอยากให้เราอิ่ม ให้เราสบาย เพื่อที่จะเดินทางต่อไป และผู้ที่รับมอบก็จะรู้สึกถึงความดีใจ ถึงความห่วงใย และนำของนั้นกินเข้าไปเพื่ออิ่มท้องและอยู่ท้อง จะทำให้เจ้าของเรือน เจ้าของบ้าน หรือคนที่มอบอาหารให้นั้นน่ะ รู้สึกดีใจ และนั่นเป็นกุศโลบายเล็กๆ ที่มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่เพียงแค่สัญลักษณ์ที่อยู่ในมือเรา แต่มันคือความห่วงใยที่เขามีให้กันและกัน และนี่แหละครับ ประเพณีเล็กๆน้อยๆ เป็นความห่วงใยที่แฝงเอาไว้ถึงความรักและความห่วงใยกันไปมา
เงินไหลนองให้ทองไหลเข้า ให้ได้เป็นเจ้าคนนายคน เออ เห็นหลักให้หยอเห็นตองให้เว้นให้ร่ำให้รวย ให้มีอายุวัณโณสุขังพลังเด้อ ถูกหวยรวยเบอร์ ว้าว <laughs>
แล้วหลังจากที่เสร็จพิธีกรรมกันที่เรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้เราก็ร่วมรับประทานอาหารกัน ม่วนซื่นกัน พูดคุยกัน พบปะสังสรรค์ซึ่งกันและกัน และผมก็เห็นว่าคนลาว เขาจะเดินไปหาและทักทายกันหมดทุกคน ถามไถ่ทุกสุขกันไปมา ร่วมร้องรำทำเพลง ฟ้อนรำ อวยพรอวยไซ โชคดีปีใหม่กันไปมา ตำจอก สนุกสนาน จนกระทั่งอิ่มท้อง และแต่ละคนก็เดินทางกลับบ้าน ไปทำหน้าที่ของตัวเองกันต่อไป
อยากบอกเจ้า นับวันเวลา อยากจะไปหา พาหัวใจไป
ออกไปพบเจอ ผู้คนอีกหลากหลาย เดินทางก็สบาย ง่ายๆเพียงก้าวออกมา
มีเรื่องดีๆถ้าเฮาอยู่ เพียงออกมาเพื่อพบกัน มาแบ่งปันฮักให้แก่กันผูกพัน ไทยกับลาว ห่างกายแต่ใจบ่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไสไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ห่างกายแต่ใจบ่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไสไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together
วันนี้มาเจอแฟนคลับเด้อชื่ออะไรนะ ลูกซิน แล้วคนนี้อะออโต้ แฟนคลับเราอะอายุขนาดนี้อะสุดยอดเลย
เฝ้าแต่คิดถึง เมื่อเฮาต้องห่างกัน คิดฮอดทุกวัน อยากกลับไปหา
ถ้าไผอยากจะฮู้ต้องลองตามมา ลองมาค้นหา แล้วเจ้าจะเข้าใจ
มีเรื่องดีๆถ้าเฮาอยู่ เพียงออกมาเพื่อพบกัน
ชื่อได้บอคนนี้จำได้ไหม ชื่อ
ออโต้
อ๋อคนที่พูดว่า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง ThaiLaotogether แน่เด้อ
สุดยอด
ไทยลาว together ห่างกายแต่ใจบ่ห่างกัน